บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
พม.แจ้งข่าวดีแจกเงินครัวเรือนละ สองพัน บาทเป็นเรื่องจริงหรือไม่วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามและใครที่สนใจจะต้องลงทะเบียนอย่างไรเข้าร่วมรับสิทธิ์แบบไหนและผู้สูงอายุได้รับสิทธิ์ตรงนี้ทุกคนหรือไม่นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องนี้แจกเงิน สองพัน บาทต่อเดือนค่ะเป็นเงินอะไรจากทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมกิจการผู้สูงอายุของทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศค่ะวันนี้นะคะมีคุณพ่อคุณแม่หลายคนสอบถามเข้ามาในช่องในเรื่องของการแจกเงิน สองพัน บาทต่อเดือนนะคะจากทางพม.นี่คือเงินอะไรนั่นต้องบอกว่าเงินตรงนี้ทางพม.โดยกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะเขามีการแจกจริงให้ลงทะเบียนจริงแต่ว่าในส่วนของการจำกัดคนที่ได้รับสิทธิ์จะไม่ได้รับสิทธิ์ทุกคนเพราะฉะนั้นเงินนี้เรียกว่าเงิน สองพัน บาทที่มีการแจกให้ต่อเดือนคือการให้ในส่วนของครอบครัวอุปถัมภ์ค่ะครอบครัวอุปถัมภ์คืออะไรเดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามนะคะล่าสุดมีกรณีที่ทางรัฐบาลจะแจกเงิน สองพัน บาทต่อครัวเรือนให้กับคนที่ดูแลผู้สูงอายุในครอบครัวอุปถัมภ์โดยกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะประเด็นนี้นะคะได้รับความสนใจจากโลกออนไลน์เป็นอย่างมากหลายคนก็อยากจะไปลงทะเบียนหลายคนมีผู้พิการที่ต้องดูแลหลายคนมีผู้สูงอายุที่ต้องดูแลนะคะเพราะฉะนั้นทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าทางกระทรวงพม.โดยกรมกิจการผู้สูงอายุค่ะมีการผลักดันระเบียบกรมกิจการผู้สูงอายุว่าด้วยการคุ้มครองผู้สูงอายุแบบครอบครัวอุปถัมภ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะซึ่งในส่วนของครอบครัวอุปถัมภ์เนี่ยเขาจะมีการสนับสนุนช่วยเหลือผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนและไม่มีคนที่ดูแลหรือว่ามีผู้ดูแลแต่ว่าไม่สามารถเลี้ยงดูให้ดำรงชีวิตหรือว่าดำรงชีพได้อย่างมีคุณภาพโดยมีผู้ดูแลในครอบครัวอุปถัมภ์ซึ่งกรมบัญชีกลางได้มีการกำหนดอัตราเงินในการช่วยเหลือคุ้มครองผู้ดูแลแก่ครอบครัวอุปถัมภ์ครัวเรือนละ สองพัน บาทต่อผู้สูงอายุหนึ่งคนแล้วก็ต่อเดือนนะคะเว้นแต่มีเหตุจำเป็นที่เหมาะสมอย่างเช่นจะต้องดูแลเป็นพิเศษมีค่าใช้จ่ายสูงค่ะซึ่งจะมีการพิจารณาเป็นกรณีพิเศษให้สิทธิในการช่วยเหลืออยู่ที่ สามพัน บาทต่อเดือนต่อคนนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นวงเงินนี้พม.แจกจริงช่วยเหลือจริงนะคะแต่ว่าเงิน สองพัน บาทเนี่ยจะเป็นโครงการในการช่วยเหลือในส่วนของการดูแลผู้สูงอายุในครอบครัวอุปถัมภ์ของทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งเขามีวัตถุประสงค์หลักในการช่วยเหลือด้วยนะคะไม่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้รับสิทธิ์หนึ่งก็คือเพื่อเสริมสร้างให้กับผู้สูงอายุได้ดูแลในครอบครัวและก็ชุมชนสนับสนุนค่าใช้จ่ายให้กับผู้สูงอายุที่อยู่ในการดูแลของครอบครัวอุปถัมภ์ซึ่งจะต้องมีคุณสมบัติเป็นผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนหรืออยู่ในภาวะลำบากถูกทอดทิ้งไม่มีคนดูแลนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคุณสมบัติของครอบครัวอุปถัมภ์ต้องมีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป หรือหากมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีต้องมีความพร้อมและก็ต้องมีศักยภาพในการดูแลผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งตรงนี้จะมีการพิจารณาเป็นกรณีพิเศษ ส่วนการช่วยเหลือนะคะ ต้องมีที่อยู่ที่หลักแหล่งค่ะ แล้วก็อยู่ในบริเวณเดียวกันกับผู้สูงอายุที่เราดูแลด้วย ทั้งนี้การให้ความช่วยเหลือนะคะ สูงสุดอยู่ที่ สองพัน บาทต่อเดือนต่อผู้สูงอายุ หนึ่ง คนค่ะ แต่ในส่วนของการดูแลนะคะ คุณผู้ชมขั้นตอนในการรับสิทธิ์ท่านไหนที่เข้าคุณสมบัติเงื่อนไขหลักเกณฑ์ที่นันนำเรียนให้ทราบเมื่อกี้ ก็สามารถไปยื่นคำร้องขอรับสิทธิ์ที่หน่วยงานของทางกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพมจ.ในจังหวัดในพื้นที่ของท่านได้ หรือจะเป็นกรมกิจการผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งจะมีการตรวจสอบคุณสมบัตินะคะ ไม่ใช่ว่าจะได้รับสิทธิ์ทุกคน โดยโครงการนี้ค่ะ มีการเริ่มดำเนินการมาแล้ว แล้วก็มีจำนวนจำกัดด้วย เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุสามารถติดตามติดต่ออัปเดตข้อมูลข่าวสารรายละเอียดเพิ่มเติมจากทางพม.เพราะฉะนั้นข้อควรที่จะต้องรู้เลยก็คือ โครงการนี้มีเป้าหมายในการช่วยเหลือครอบครัวอุปถัมภ์และมีจำนวนจำกัดดังนั้นการรับสิทธิ์ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคณะกรรมการผู้สูงอายุค่ะ เพราะฉะนั้นข้อมูลข่าวสารนี้เป็นข้อมูลข่าวสารและเป็นเรื่องจริงแต่ไม่ได้รับสิทธิ์ทุกคน ใครที่สนใจโทรไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนพม.หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ได้ค่ะ เอาละค่ะนี่ค่ะตอบคำถามให้แล้วนะคะ ไปหาข้อมูลมาแล้วนะคะ จากกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะคุณผู้ชมข่าวจริงแต่ไม่ได้ทุกคนนะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ